การบันทึกรายการในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปรับปรุงรายการหัวข้อที่ สาม โอนปิดภาษีซื้อภาษีขายดูตัวเลขจากรายงานภาษีซื้อและภาษีขาย จากนั้นให้เราเข้าที่โปรแกรม เลือกรายงานภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีหักณที่จ่าย จากนั้นเลือกในรายงานภาษีขายคือรวมยื่นเพิ่มเติม เมื่อเข้ามาในรายงานภาษีขายแล้วเราจะทำกำหนดช่วงกำหนดช่วงเดือนของวันที่ในใบกำกับภาษี ให้เรากำหนดเป็น ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ถึง ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด จากนั้นให้เราคลิกโอเค เราจะทำการแสดงข้อมูลที่จอภาพให้เราคลิกที่จอภาพแล้วก็กด Print โปรแกรมได้ทำการโหลดรายงานภาษีขายมาแล้วมีจำนวนทั้งหมดสี่รายการ จากนั้นให้รู้ให้เราดูที่จำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือ หนึ่งหมื่นห้าสิบเก้า บาท จากนั้นให้เรากด Escape ออก แล้วกด Cancel จากนั้นให้เราไปทำรายงานภาษีซื้อ เลือกที่รายงานภาษีซื้อรวมยื่นเพิ่มเติม จากนั้นให้ทำการกำหนดช่วงวันที่และช่วงเดือน ให้เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่งทับศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ถึง สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด จากนั้นให้เราคลิกโอเค เราต้องการแสดงข้อมูลที่จอภาพให้กด Print โปรแกรมได้ทำการดึงข้อมูลเป็นรายงานภาษีซื้อแล้วมีทั้งหมด หก รายการ จากนั้นให้เราดูที่รายงานภาษีซื้อจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท ในที่นี้ รายงานภาษีซื้อมากกว่ารายงานภาษีขาย เราจะต้องมีการขอคืนภาษี ให้เรา Escape ออกเพื่อไปทำการขอคืนภาษี กด Cancel อีกครั้ง จากนั้นให้เลือกที่บัญชีแยกประเภท กดปุ่ม Workflow จากนั้นเลือกลงรายวัน แล้วกดโอเค ในที่นี้มีรายการเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ สาม รายการ จากนั้นให้เราทำการเพิ่ม ในให้เราลงวันที่ลงบัญชีเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด จากนั้นให้พิมพ์รายละเอียดด้านล่าง เป็นปิดภาษีซื้อ ภาษีขาย ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด จากนั้นให้ให้เราทำการลงรายการด้านล่าง คือรหัสบัญชีและชื่อบัญชี ในที่นี้เราจะลงชื่อบัญชีเป็นเดบิตภาษีขาย ให้เราทำการพิมพ์ ภาษีขาย จากนั้นกด Enter โปรแกรมได้ทำการรันรหัสบัญชีขายมาแล้ว เอ่อ ภาษีขายมาแล้ว ให้เราลงจำนวนเงินด้านเดบิต คือ หนึ่งหมื่นห้าสิบเก้า บาท จากนั้นรายการที่สองคือ ลูกหนี้สรรพากร ให้เราทำการพิมพ์ จากนั้นกด Enter ลูกหนี้สรรพากรรหัสคือ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สาม ให้เรากด Enter โปรแกรมได้ทำการดึงรหัสลูกหนี้ลูกหนี้สรรพากรมา จากนั้นให้เราทำการลงรายการที่สาม คือภาษีซื้อ Enter ให้เราเลือกภาษีซื้อ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สอง จากนั้นเราทำจะทำการรวมยอด ขออภัยค่ะ เราต้องเราต้องลงภาษีซื้อทางด้านเครดิตคือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท จากนั้นให้เราทำการรวมยอดให้กดที่ เอฟ สอง เพื่อทำการรวมยอดให้ยอดเท่ากัน โปรแกรมได้ทำการรวมยอดให้แล้ว ในลูกหนี้สรรพากรจำนวน สี่พันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท จากนั้นเมื่อบันทึกเสร็จแล้ว ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึก โปรแกรมให้เครื่องรันหมายเลขกด Yes จากนั้นกดออก ในที่นี้จะมีรายการเพิ่มมาคือปิดภาษีซื้อภาษีขาย หนึ่งทับห้าแปด เป็นอันเสร็จสิ้น จากนั้นกดออก กด Cancel เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับรายการที่สาม คือโอนปิดภาษีซื้อภาษีขาย กด